ปัญหาของ Fortune คันนี้คือไม่นิ่ง ลูกนั่งแล้วเวียนหัวครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาพบกับเหมือนเดิมครับ Toyota Fortuner ครับคันนี้ลูกค้านะครับทำช่วงล่างมาพอสมควรแล้วเขาบอกว่าเดิมๆเลยออกมานะครับ ขับไม่ได้ เพราะว่ามันโยกมันโยนเยอะมาก สุดท้ายเลยเปลี่ยนสปริงใหม่ เปลี่ยนโช้คใหม่ก็ดีขึ้นครับ แต่อาการเวียนหัว คนนั่งเวียนหัวลูกเขาเวียนหัวยังเหมือนเดิม วันนี้หาข้อมูลมาแล้วเลยมาติด Z-Link ติดเสร็จแล้วเป็นไง เดี๋ยวพามาชมกันครับ
คันนี้นะครับเปลี่ยนโช้คจาก Fox เป็นตัว สองจุดศูนย์ ครับแล้วก็อัปเกรดสปริงมาแล้ว อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าช่วงล่างมันแย่มากครับมันไม่นิ่งเลยแล้วก็ลูกเวียนหัวมากหาข้อมูลมาพอสมควรใช้เวลาศึกษามาครับวันนี้เลยตัดสินใจว่าจะมาติดตัว Z-Link ตอนติดนะครับก็มีการพูดคุยสอบถามข้อมูลกันนะครับกับลูกค้า เมื่อติดเสร็จออกมาแบบนี้เลยครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำชนิดบูทยางนะครับเพื่อเสริมสร้างความนิ่งและความกระชับให้กับตัวช่วงล่างครับ เพราะอยากให้ช่วงล่างมันกระชับและมันนิ่งขึ้นกว่าเดิมครับคันนี้แต่งสไตล์แบบเรียบๆหรูๆนะครับล้อก็ไม่ใช่ล้อธรรมดาแต่อาจจะดูเหมือนธรรมดาช่วงล่างก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีครับถือว่า น้อยแต่มากจริงๆครับคันนี้หลังติดตั้งไปนะครับสอบถามลูกค้าว่าติดไปแล้วเป็นยังไงบ้างลูกค้าตอบมาเลยครับว่าชอบเลยครับพี่ขับนิ่งมากใครมีอาการแบบนี้นะครับให้เราจัดการให้ครับ